ครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีประจำสัปดาห์นะครับผมจากร้าน ดี.เอ็ม อะแควร์เรียม นะครับ โลตัสพัดม.4 นครินทร์นะครับนะ วันนี้จะเอาคลิปต่างๆให้ชมกันนะครับวันนี้นะครับวันนี้ก็เสนอ อันดับแรกก็จะเป็นตระกูลอาหารปลาคาร์ฟนะครับตระกูลอาหารปลาคาร์ฟนะครับ ยี่ห้อเทนริวนะครับนะ ยี่ห้อเทนริวนะครับสูตรจะมีหลายสูตรมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีโตอันนี้จะเป็นเน้นสีโดยตรงอันนี้ก็สีโตนะครับอันนี้จะเป็นพวกตระกูล ไบโอติกนี่จะเป็นการย่อยระบบย่อยอาหารที่ดีนะครับสมดุลเป็นสูตรสมดุลนะป้องกันโรคอะไรประมาณนี้มีสาหร่ายสไปรูลิน่าก็เพิ่มสีสันไปในตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อซากุระโค่ยซากุระโค่ยนี่ ก็จะเป็นตัวเน้นสีโดยเฉพาะนะครับตัวนี้จะเป็น สูตรมาตรฐานนะครับนะสูตรมาตรฐานนะครับก็คือสีโตอะไรได้หมดนะครับ ซากุระโค่ยนะครับ สูตรนี้นะครับ ส่วนสูตรนี้จะเป็นสีโตนะครับนะราคาก็เริ่มต้น220 250 280 190 บาทยี่ห้อเทนริวนะครับ270 290นะครับ350 บาทก็ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับนะ ของซากุระโค่ยตัวนี้ก็จะเป็น สูตรเน้นโตตัวนี้เน้นโตนะครับเม็ดก็จะมี SML นะครับนะขนาดเม็ด SML เน้นโตนะครับสีก็ได้มาตรฐานก็จะมีพวก เนื้อปลาเนื้อกุ้งนะครับ ส่วนผสมเยอะแยะมากมายนะครับนะ ตัวนี้จะเป็นสีโตนะครับ ขนาดเม็ดก็มี SML นะครับ2มิล4มิล6มิล นะครับประมาณนี้ นะครับอันนี้ยี่ห้อเทนริวนะครับนะ ดีทุกตัวครับไม่ว่าจะเป็นเทนริวหรือซากุระค่อยเลือกตัวใดตัวหนึ่งได้หมดนะครับแล้วก็จะมียี่ห้อฮาโตริฮาโตริจะเป็น สูตรโปรตีนสูง ประมาณ 45% นะครับ โปรตีนอยู่ที่ 47% นะครับผมของยี่ห้อฮาโตริก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเน้นโตเร็วนะใครชอบโตนะครับ ยี่ห้ออื่นๆก็มีค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นออปตินัมนะฮะเป็นแบรนด์ทั่วไปนะอันนี้ก็จะเป็นซากุระโก นะครับก็แบรนด์ติดตลาดทั่วไปตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อบูธ อาหารยี่ห้อบูธนะครับ บูธน้องใหม่ล่าสุดส่วนผสมนี่ดีมากอันนี้ผมทดลองให้แล้วนะครับแกะ ให้ปลาที่ร้านกินนี่น้ำไม่เปลี่ยนสีนะครับน้ำไม่เปลี่ยนสี น้ำใสกิ๊บมากเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้เวลาแกะให้อาจจะมีแบบขุ่นเล็กน้อยนะครับ นะฮะมีออกขุ่นเล็กน้อย ตัวนี้ก็เหมือนกันมีขุ่นเล็กน้อยนะครับตามที่ผมแกะให้นะอันนี้ก็ค่อนข้างดีน้ำไม่เปลี่ยนสีนะครับ ตัวนี้ก็มี ขุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ขุ่นเยอะนะครับนะแต่ก็ถือว่าดีนะครับ ก็จะเป็นตระกูลซองเล็กก็มีนะครับตระกูล อาหารปลา อันนี้สำหรับลูกปลาแรกเกิดนะครับ เป็น ลูกไหลอบแห้งนะครับ อันนี้จะเป็น ยี่ห้อ ซากุระไมโครนะครับเม็ดขนาดจิ๋วสำหรับปลาตัวเล็กนะปลาสอดปลาหางนกยูงปลาปากเล็ก นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ของยี่ห้อ บูธนั่นแหละแล้วก็เขาจะทำมาเป็นไมโครเม็ดค่อนข้างจะเล็กละเอียดสำหรับปลาปากเล็กปลากัดปลาสวยงามปลาขนาดเล็กนะ ดีทุกตัวครับแกะให้น้ำไม่เปลี่ยนสีนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นเม็ดค่อนข้างจะละเอียดก็ดีทุกตัวสำหรับปลาขนาดเล็กนะครับ ปลาขนาดเล็ก เม็ดก็มีรอยมีจมนะครับนะครับ ยี่ห้อคันโช ตัวนี้ก็ขายอยู่50 บาทก็ เม็ดก็สำหรับปลาขนาดเล็ก ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับตามที่แกะให้ดูนะ น้ำไม่เปลี่ยนสีนะครับปลาชอบกิน มีลูกน้ำ ทำจากลูกน้ำนะครับ60 บาท ให้กับปลากัดปลาสวยงามได้นะครับมีหลากหลายยี่ห้อมากเลยครับมาเลือกกันเอาเองเนาะ ที่โลตัสศรีนครินทร์นะครับนะอาหารกุ้งก็มีนะครับ50 บาท อาหารกุ้งนะครับตระกูลอาหารกุ้งนะครับซองเล็กก็มีนะครับซองเล็กก็10 บาทนะครับ10 บาท15 บาท20 บาทนะครับประมาณนี้อันนี้35 บาทนะครับ ยี่ห้ออื่นๆนะครับก็มีตระกูลตามที่เห็นนะครับนะ ใครชอบแบรนด์ฮิกาลินะครับ ฮิกาลิ120 140 บาท150 180ปลามังกรปลาหัวสิงชนิดจมแบบลอยแบบเม็ดมินิครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสาหร่ายสไปรูลิน่า 12% ก็เน้นสีอาหารเม็ดจมนะครับมา มีเป็นเม็ดจมนะครับอาหารเม็ดจม นะครับ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อออปตินัมนะครับเป็นสูตร all in one 3 in 1 เน้นสีโตป้องกันโรคนะครับ ก็ ใครชอบแบรนด์ไหนก็มาเลือกเอานะครับนะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับอาหารปลานะครับ อันนี้จะเป็นตระกูลไมโครนะครับไมโครเพลเลตยี่ห้อฮิกาลิ ดีอยู่แล้วครับสรรพคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ไมโครสำหรับปลาเล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไวบ้าก็เน้นสีภายใน7 วันดีนะครับใครต้องการสีปลาสดๆแป๊ดๆไม่ว่าจะเป็นปลากัดปลาทองปลาสอดปลาปลาดัวได้หมดนะครับนะ อันนี้จะเป็นอาหารแถบติดกระจกนะครับผม ติดกระจกค่อนข้างดีนะครับนะฮะ อันนี้ของเทตต้านะครับตระกูลเทตต้าปอมปาดัวนะครับผม ยี่ห้อดิฟ อันนี้จะเป็นยี่ห้อเคนต้าใช้สำหรับขับลม ไม่ให้ปลาหงายท้องหรือว่ายเสียศูนย์สำหรับปลาทอง ตระกูลปลาทองปลาหูสิงนะครับนะ ใครเจอปัญหาปลาว่ายหงายท้องก็มาเลือกเอาไปให้กินกันนะครับ ตระกูลดิฟนะครับ ซากุระ นะครับเน้นสีพิเศษเม็ดจมเม็ดลอยมีหมดครับโปรตีนสูงทำ ส่วนผสมจากจิ้งหรีดนะครับ อาหารปลาหมอสีอาหารเต่า นี่ครับ อันนี้อาหารของปอมบดัวนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะครับ ขายอยู่250 บาทนะ250 280นะครับนะ ใครจะให้ส่งก็จัดส่งได้ครับผมนะครับ ส่วนน้ำยา อื่นๆก็นะครับ ก็มีพวกซูเปอร์อิทรักษาโรคจุดขาวและสต็อปเน่าเปื่อย แอนกาลิสนะครับเป็นกำจัดตะไคร่น้ำในตู้อันนี้สเนลลิสกำจัดหอย อันนี้ใช้สำหรับปุ๋ยนะครับไม้น้ำกำจัดเห็บหนอนสมอปรสิตต่างๆมาลาไคนะครับ ไบโอนอกนะครับอควาติกนะครับใช้สำหรับฆ่าเชื้อราตกเลือดเน่าเปื่อยซึม นะครับอะไรพวกนี้แล้วก็แบคทีเรียในการย่อยสลายของเสียขี้ปลา ออกซิเจนผงเวลาไฟฟ้าดับนะครับนะอันนี้จะเป็นตระกูลปุ๋ย ปุ๋ยต้นไม้น้ำนะครับ เนเจอร์ไลท์นะครับ นะครับสูตรก็จะมี สูตร มาตรฐานนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด4 ขวดนะครับนะเน้นสีเน้นรากเน้นเจริญเติบโตนะครับเน้นไม้เขียวนะครับ แล้วก็ จุลินทรีย์น้ำแล้วก็บีบีแบตนะครับป้องกันตะไคร่นะครับแล้วก็ช่วยน้ำใสแล้วก็แบตตระกูลแบคทีเรียแล้วก็จะเป็นตระกูลปุ๋ยฝังเม็ดนะครับฝังไม้แดงฝังไม้เขียว มาละไคร่กำจัดตะไคร่น้ำนะครับ มีค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็มีน้ำยาปรับสภาพน้ำลดคลอรีนปรับน้ำใสฆ่าเชื้อโรคนะครับนะ ป้องกันการเกิดตะไคร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลือบอยโอซอสนะครับ ปลาใครป่วยก็เอาไปแช่ได้นะครับหายครับ โอเควันนี้ก็เดี๋ยวเอาคลิป เกี่ยวกับพวกอาหารปลาหรือ น้ำยาให้ชมกันไปก่อนนะครับนะ แล้วก็จะเป็นตระกูลปั๊ม ก็มีนะครับด้านหลังก็เดี๋ยวใครอยากได้อะไรก็ทักถามถ่ายมาเดี๋ยวลงเบอร์ลงไลน์ไว้ให้นะครับนะ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนวันหน้าค่อยอัปโหลดคลิปใหม่ครับ